ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ก็
สมพรปากขายดิบขายดีนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวอีกสองถ้วยเด้อมาแล้ว
กิน จะพาดกินอิ่ม
เอาเส้น
ห่อกลับบ้านอีก
เส้นนี้ก็ได้เส้นเส้นยกก็ได้
ซื้อไปฝากนะคะห่อกลับบ้านอีกนะคะ
ที่พี่เปิดเข้าห้องน้ำมานั่น
ค่ะ นี่นะคะเจ้าภาพก็
ย่างมาเลย
ซื้อ
คลิปเยอะน่ะจ้อยจ้อย
เส้นหยก
ใส่ถุงนะคะกลับบ้านอีกนะคะ
หุ่นหมีเลยเนี่ย
แบบ
ไปไปบอกเลย
สุดยอดมากเลยนะคะ
เขาทำถุงหมดแล้วนะลูกนะ
ค่ะ หลายถุงนะคะ
ไปสั่งอีกสองถ้วยไป
หลายถุงเลยนะคะ
เขาทำ
สั่งไว้แล้ว
ค่ะ
ถุงหมดแล้วจะกินอีกเหรอ
เออไปสั่งเอา
ฮะจะกินอีกเหรอ
อะไรเอาพี่หยก
อืมนี่นะคะ
เอา
เอาอะไรไปบอก
ก
เช็คได้หมดแล้วว่ะ
็ ทีมสวนะคะ ช่วยกันนะคะ
เสร็จแล้วหมดแล้วกินบ้าน
ค่ะ ขายดิบขายดีนะคะ วันนี้นะคะ ขายดีมากเลยค่ะ ขายดีจริงๆ ร้านสมพรปากคึกคักเลยวันนี้
ป้าเห็นข้างหลัง
อืม
มาปีอันนั้นนะ
ไปเลย นี่นะคะ สั่งเพิ่มอีกนะคะ จะกินอีก
กินหลายพูด
กินถ้วยหนึ่งแล้วต้องสั่งอีกนะคะ ติดใจนะคะ ในความอร่อยนะคะ
อ้าวมา
มันอยากมันกิน
ค่ะ
เอาอีกถ้วยนึงครับ
ถ้วยเดียว
ถ้วยหนึ่ง
มามาเลยเอา
อือหือ
ดูดูตัวนี่ดิ
ฮะ ถ้วยที่สาม
เออก๋วยเตี๋ยวลุงพลน่ะ
ป้าก๋วยเตี๋ยวลุงพล
กำลังสั่งมาด้วยที่สาม ดูดูตัวแค่นี้เนี่ย
เบิ้ลสามถ้วยอู้หูคนสวย
ก็อาย
เอาอะไรมีหยกหรือมี
กินได้ยังไงนี่ตัวเล็กๆนี่กินไปสอง
เนาะ
เออเออมีหยก
เอามีหยกเอา
เอามี
เอามีหยกนี่น่ะ
เอามีหยกจ้ะ
เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้ถุงนี่ก็ได้
ไม่ใส่ถั่วงอก
มีหยกมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ มันหมดแล้วเอานี่ไปใส่เลยเนี่ยเอา มันหมดแล้วไปเอานี่ไปใส่
คนไม่ใส่ถั่วงอก
เอามาใส่กินไปไม่เปลี่ยนอะไร
ไม่หรอก
มีหยกมันหมดเลยใช่ไหม ผักก็ไม่กิน ผักแต่ก็ไม่ได้กินบ้านนะ
อยากได้มีบุญกลับไปเลี้ยงนะคะ
มีบุญนะ
มีบุญมากับรถ
เหรอ
ติดรถมา ใช่ ช่วยชีวิตค่ะ รถลุงนะ
อืม
อืม ไม่ใช่บุญมีนะคะ มีบุญนะคะ
กินสามถ้วยก็ย้ายซื้อกินถ้วยเดียว
<laughs> เด็กน้อยกำลังกิน ไม่ค่อยกินข้าวกินแต่เส้น เด็กน้อยทุกวันนี้
มักเผ็ดเมื่อกี้แกบอกมีดน้ำมันนะเกิดนะเด้อมีดอัน
จ้ะ
มีดอันผู้อันนั้นนะ มีดผู้ผู้อันนั้นนะก็เลิกกับมีดมัน ตัวน้อยๆ นี่ไง นี่จากกันเนี่ย
นี่นะคะ กินทั้งหมดนะคะ กินหลายถ้วยนะคะ น้องเขาก็สามถ้วยนะคะ คนนี้ก็สองนะคะ คนนั้นก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็สั่งกลับบ้านอีกสิบแปดถ้วยนะคะ อุดหนุนสมพรปากนะคะ ร้านสมพรปากนะคะ นี่นะคะ ลองไฟทดสอบดู นี่จ่าเอ็มมานะคะ นี่นะคะค่ะ
มามามาอยู่กับสว
อืมมาอยู่กับชว
พี่ก็โทรหาลุงละ
โทรหาลุงแล้ว
แถวนี้แหละ
อยู่แถวนี้แหละบอลุง
สง่าอยู่ไสมัน
แถวแถวนี้มานะใช่ว่าก็บอกตำบลใด
อืมให้ส่งลุงส่ง location มาให้
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็กลับมาครับ
อือหือ
ก็เขาว่าเขาแห่เที่ยง
บอกไกลดอก
ก็สิแล้วแล้ว
แค่แล้วเราต้องกินเขาอยู่ครับ
จ้ะแห้งแล้วแล้ว
ทำแม่นเราทานางรำกับบ่ได้ไปคือว่าบ่ทำคือว่า
อืม
เอารำแล้วก็เที่ยง
ลุงไปกับใครบ้าง
อ๋อเป็น
พี่กูแล้วใคร
คิดแบบแปลก
แอปยูได้อันยืนในแพทเบื้องบอลนะแรง ลุงสั่งเบื้องบอลนะ แมนยูแข่งไหมวันนี้
จอใหญ่เลย ทีวีเลย ร้านกาแฟเปิดแอร์เย็นๆหน่อย จอใหญ่เลย
เออเดี๋ยวนอนร้านกาแฟรอหมดแรง
มีทีวีด้วย
ป้าดานอนห้องนั้นเลย
ใช่แล้ว
ประดายื่นห้องแล้ว
แล้วเราไปนอนร้านกาแฟ
กินอิ่มน้ำประจันห้องประดา
ดูแลด้านหน้าดูแล
ประจันสั่งความพวกเรา
ศาลาพระศาลาพระ
เอ้ยป้า
ศาลาพระ
นะ
เราลืม
แดนบอกให้ไป
รู้แล้ว อืม
เดี๋ยวกินเสร็จ
กินอิ่มก่อนทุกคน
บอก
อืมไม่เสร็จไม่ต้องออกมา แล้วป้าแตนจะมาตรวจ
เยอะมาก
ให้ไปช่วยกัน ไปช่วย จ่าก็นอนที่ร้านกาแฟ
ครับเดี๋ยวขอกุญแจลุง
ขอกุญแจลุง
ด้านหน้าด้วย
อืม
ตอน
ตีเลยตีหนึ่งตีสองโอเค
เฮ้ยมีพระใหญ่อยู่กลัวอะไร
ไม่ต้องกลัว
ศาลาพระบอกไง
พอดีอ่ะ คนจะได้ให้โชคคนนอน
แต่จะมีเสียงกึกกักอยู่นะร้านกาแฟไปนอนบ่อยแล้ว เสียงกึกกัก
หยอกบ่
มาหยอกคุณมาหยอก
เจ้าที่เจ้าที่
พี่มาหยอก
บ่หยอกบ่หยอก
นอนผู้เดียว นอนผู้เดียวมาเป็นหมู่กันนะ
เรากินก๋วยเตี๋ยวนะคะเนี่ย
เย็นดีนะไม่ร้อนเนาะมารอบนี้
กินโลด
เจ้าอัดก็เลี้ยวแล้วเลย
ตกอุดรก็ตก
ตกแห้งบ่อุดร
แห้งครับ อายุเขา
อืม
มันถึงตรงไหนแล้วน้ำมาถึงตรงไหน
คายก็ท่วมแล้วน้ำโขงล้นแล้วนะ
อืมนั่นแหละ มุกดาหารจะเข้าหรือเปล่าเขาก็ลุ้นอยู่เนี่ย
ไม่มาถึงเราเหรอ
ไม่ถึงหรอก
เออไม่ห่อดอก
เขาอยู่สูง
แต่บ้าน FC เพิ่นว่าเหลืออยู่สองคัน
อุบล อุบล
วนสุดท้ายเนี่ยเป็นแหล่งรับ
อืม
ปีก่อนน่ะเนาะที่ไป
ช่วยอุบล
เชียงราย
แหล่งรับน้
เราถ้าไปนะเนาะ
อืม
ำอุบลวารินเนาะ
ที่
จะค่อยไปลงทาง
แหล่งรับน้ำ
ฝั่งวาริน
ที่นั่นนะเป็นหลักไป
เออแม่
รับน้ำนะ
นี่มันไม่มีเลย ของห้างเนี่ยมันมันไม่มี
น้ำโขง
ที่เราไปนอน
เรียบร้อย
นี่แม่น้ำสงคราม
อืม
นะบ้าของห้อง มันไม่ใช่แม่น้ำใหญ่ตรงนี้
แม่น้ำสงครามมันไหลโบราณมันไหลมา
ข้าว
เพราะว่าน้ำโขงสูงแล้วก็ ตู้น้ำกลับระบายไม่ได้ก็ก็ล้นมาลงมา ระบายไม่ได้มันจะล้นมาแล้วล้น
ล้นเลยเนาะ
เดี๋ยวก็ท่วมอีกถ้ามันตก แล้วคอนแก่นจะ
ป้าไปให้แล้ว
ทำไม
เป็นไงปางฝีมือตัวเอง
อร่อยมาก จนหมดเกลี้ยงแล้ว
ภาษาเป็นไงล่ะนั่นฝีมือตัวเอง
อร่อย
ได้นะฝีมือตัวเอง
แต่อยู่ที่ใครปรุงน้
เออ
ภาษาทำทำไปฝากปู่ผ่องย่าพาด้วยเด้อ
ทำเลยภาษา
ไปทำเลย
เบิดแล้วจ้ะ
อะไรหมดมันหมดแต่หมู
เอาใส่ลูกชิ้นลูกชิ้นยังอยู่
ำเยอะ
ทำไปฝากปู่ผ่องย่าพาเบานุเบาบิ๊กเบาเสือเจ้า บ่เสือลงมากินบ่ลุงเสือ ให้ลูกให้สองหนุ่ม
เอาไม่เอาปากใส่ปากด้วย
เสือกินปลา
ใคร
ก็นี่ไงตักใส่ปาก
แกก็เลยได้โอกาส แกก็เลยไปหลับ
เออหน้าปกเต็ม
เป็นวันเสาร์ด้วย
อ๋ออะไรเมื่อกี้นี่เหรอ
แกบนพ่อปู่ไว้
ทอดผู้เดียว
อ๋อก็ยังว่าอยู่ทำไมไปลำอยู่คนเดียว
แก้บน
เหรอ
แก้บน
มันน่าเห็นไปลำอยู่คนเดียว แกไปแก้บน
บนไว้ว่าถ้าได้ สามหมื่นทรัพย์สิมาลำหนาปูผู้เดียว
อืมไม่บอกเลย
มันฆ่าใจอยู่ฆ่าฆ่าฆ่าได้ปี
ล่ำเลยบอกเมื่อกี้
อ๋อปีครึ่ง ก็ยังว่านึกว่า
อยู่
ทำอะไรยังว่าอยู่พากัน
พอดีตรงกับวันเกิดเจ้าของวันเสาร์เจ้าของ
วันเสาร์วันนี้เลยเหรอ
วันเสาร์
วันนี้ก็วันเกิดลุงบ่
หมอจ้า
แมน
อ๋อวันเสาร์
วันเสาร์
อ๋อ
วันเสาร์
อ๋อ
ก็เลยคาใจ
สว่างแหละ
อ๋อสว่างแล้ว
เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ